นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคำนวณแนวทางสถิตินะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ สองตัวล่างนะครับ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการ รับชมเนาะขอบพระคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณ แนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น 2 ตัวล่างนะครับเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลัก 10 บวกกัน2ครั้งเท่ากับบวก0บวก4บวก1บวก3แล้วก็บวก1นะครับ7บวกกัน2ครั้งนะครับ7 2 14 14บวก0เป็น14 14บวก4เป็น18บวก1เป็น19บวก3เป็น22บวก1เป็น23นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก9 1 0 2ตัวล่างออก2 9นะครับ หลัก10หน่วยล่างนะครับคือ2กับ9สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ2กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ1บวกกัน2ครั้ง1 2ได้2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก1เป็น11นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก1 0 3 2ตัวล่างออก0 6นะครับหลัก10หน่วยล่างนะครับคือ0กับ6สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ0กับ6มา มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ0บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับ0 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 3 0 2ตัวล่างออก8 9นะครับหลัก10หน่วยล่างคือ8กับ9สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ 3บวกกัน2ครั้งเป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก1เป็น11บวก3เป็น14บวก2โทษทีบวก1เป็น15นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก307 2ตัวล่างออก40นะครับหลักสิบแนวล่างคือ4กับ0สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ4กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะ0นะครับบวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับ0 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9นะครับเนาะ เราก็จะได้สถิติกันครบแล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับจับให้เป็นแนวทางนะครับ0 4 0 5 0 8 0 9 4 5 4 8 4 9 5 8 5 9แล้วก็8 9นะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น2ตัวล่าง วันที่22นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกท่าน เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคิดคำนวณ แนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ